งทุนกับทางด้านพี่อุ๊ดคุณมงคลพ่วงเภตรา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ดาโอนั่นเอง สวัสดีค่ะพี่อุ๊ดค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่ม่อนครับ แล้วก็ผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่อุ๊ดตลาดกระโดดเลยเช้านี้
ก็แน่นอนฮะ เพราะว่าเมื่อวันศุกร์นั้นเนี่ยมีเซอร์ไพรส์ทั้งสองเรื่องเลยนะครับทั้งเรื่องของคุณทักษิณนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เรื่องของคุณพาวเวลนะครับ เมื่อคุณคุณพาวเวลเองก็พูดแบบจริงๆทุกคนเลยพูดแบบส่วนใหญ่เลยบอกว่าคุณพาวเวลเนี่ยจะไม่พูดเหมือนกับเมื่อครั้งก่อน
อืม
ปรากฏว่าพูดนะคือแสดงว่าจะเห็นว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยโลกใบเนี่ยผมอยากพยายามจะบอกตลอดว่าการที่ใครเคยทำอะไรก็ตามในอดีต วันนี้มันไม่จำเป็น เพราะว่ามันบริบทมันต่างกัน สถานการณ์มันต่างกัน วิธีคิดมันต่างกัน แล้วก็เป้าหมายอ่ะมันต่างกัน บางทีอย่างคุณพาเวลเนี่ย บางคนอาจจะคิดบอกว่าสิ่งที่คุณพาเวลพูดน่ะเพราะแกไม่ได้อยากพูดหรอก แต่ถ้าเกิดแกไม่พูดแกก็ตกงานนะครับแกไม่อยากตกงานตอนอายุสี่สิบห้าเอ้ยไม่ใช่แกสี่สิบห้าแล้วป่ะเห็นแบบเคแบงก์ตกงานอย่างนี้แกไม่อยากเป็นแบบนั้นไง
ไม่เกี่ยว ว่า <chuckles>
ผมว่าคนก็อาจจะคิดได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกแล้วบริบท
เออ
หรือสถานการณ์ต่างมันเนี่ยพอมันเกิด ผมจะบอกว่าลักษณะแบบนี้มันจะเกิดกับตลาดได้ตลอดเวลาครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราจะเจอเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ได้ตลอดมันใครก็ตามที่วิเคราะห์ตลาดเนี่ยโดยใช้สถิติมามาคิดเนี่ยโดยที่ไม่ดูสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันจะมีโอกาสพลาดสูงมาก แล้วก็แต่การพลาดครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการพลาดที่ดีถูกไหมครับ เพราะว่า <laughs> พอคุณทักษิณถูกยกฟ้องถือว่าดีนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยสุดคนก็จะมองว่าอ่ะเดี๋ยวอาทิตย์นี้เนี่ยจะมียี่สิบเก้าวันศุกร์ก็มันอาจจะทางเดียวกันหรือเปล่าถูกไหมครับขณะเดียวกันคุณพาเวลพอพอพอแกบอกว่ามีโอกาสลดดอกเบี้ยเดือนหน้าก็กลายเป็นว่าการผิดพลาดเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ดีอีกนะครับ อันนี้ก็ถือเพราะฉะนั้นตรงนี้สองตัวแปรนี้ครับทำให้ตลาดหุ้นไทยนั้นมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นได้ ตอนนี้ผมมองไปทะลุกลับไปทะลุหนึ่งสองแปดศูนย์แล้วนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่เราจะเห็น หนึ่งพันสามร้อย จุดได้ด้วย แต่มันมีเงื่อนไขตรงที่ว่าสัปดาห์นี้ต้องผ่านเรื่องของคุณแพทองธารไปให้ได้ ไม่ว่าจะผ่านในรูปแบบประเภทไม่ผิดหรือรูปแบบการลาออกเนี่ยผมเชื่อว่าก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีของตลาด นี่คือภาพรวมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์หน้าจอนะครับโอเคนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวคงจะพูดอะไรประกอบอีกนิดหน่อยนะเรื่องของฟันโปรครับ
ค่ะ
Fund flow ตอนนี้เนี่ยเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยขายหนักมากครับถูกขายหนักมากในเอเชีย นะครับเพราะว่าคนเนี่ยก็คงหนึ่งคือลดความเสี่ยง ไม่อยากคุณได้ยินคุณคือทุกคนจะขู่บอกว่าคุณพาเวลจะพูดแบบไม่ลดดอกเบี้ย ขายทิ้งหมดเลย ขายทิ้งกันหมดเลยนะครับแล้วก็มีมาซื้อวันศุกร์อยู่แค่ที่เดียวคือตัวเกาหลีใต้
อืม
ที่เหลือก็ส่วนใหญ่จะขายครับ นะครับรวมถึงไทยด้วย นะครับนั้นนี่คือสัปดาห์ที่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเราเราคาดการเส้นสัปดาห์นี้เนี่ยสัปดาห์นี้คิดว่าเส้นที่จะออกมาเนี่ยก็น่าจะกลับด้านกันก็น่าจะเป็นทรงลักษณะแบบนี้ ออกไปในทรงเขียวๆมากกว่าน่าจะเป็นลักษณะนั้น นะครับพวกหุ้นพวกอะไรเนี่ยน่าจะดีขึ้นเพราะว่ามันเป็น
กระแสเงินใช่ไหม
อ่ามันมีมันมีตัวตัวที่เข้ามาเป็นตัวบวกของตลาดมันตรงนี้ถือว่าเป็นถ้ามุมมองในมุมของตลาดเองเนี่ย ต่างประเทศเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้เป็นตัวช่วยตลาด นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ใครที่มองต่างประเทศถือว่าค่อนข้างดีนะของไทยเองนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดูประเด็นของในตัวของการเมืองเองนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูหน้านี้ ประเด็นของการเมืองเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะมีสามเคสเกิดขึ้นนะรอคำตัดสินก็คือไปรอวันศุกร์เลย นะครับหรือไม่ก็ลาออกก่อนอันนี้เป็นทางนะครับมันไม่ได้เขาไม่ได้บอกว่าจะทำนะเป็นทางแล้วส่วนยุบสภานั้นเนี่ยณณสัปดาห์นี้ทำไม่ได้แล้วนะครับไม่น่าทำได้แล้ว นะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยตัวคู่ฟ้องเนี่ยจะมีการส่งคำแถลงปิดคดีถ้าเกิดเขาไม่ยื่น ก็ก็ไม่มีอะไรก็จะศาลก็ไปรอวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมเลยมันเนี่ยยี่สิบเก้าสิงหาคมจะเกิดสองเรื่องก็คือผิดกับไม่ผิดถ้าเกิดผิดเนี่ยลบกับตลาดหุ้นถ้าไม่ผิดเนี่ยก็จะบวกนะครับแล้วก็อีกทางหนึ่งซึ่งเมื่อกี้บอกแล้วคือมีการลาออกได้ไหมได้ นะครับลาออกก็อาจจะเป็นถือว่าเป็นทางทางหนึ่งของตลาดที่ดูแบบประเภท อ่าเป็นทางลงที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ติดตามดูเพราะฉะนั้นถ้าเกิด เข้าใจว่าถ้าเกิดเขาถ้าเกิดนายกอาจจะทราบว่าหรือประเมินว่าน่าจะผิด ก็อาจจะมีวิธีการเลือกลาออกได้ก็ก็ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่คือทางครับซึ่งในมุมมองของดาโอเนี่ยเรามองตลาดหุ้นเนี่ย ว่าน่าจะขึ้นเหตุผลหลักๆจะถูก support ด้วยสองเรื่องนี้ก็คือเรามองว่าเรื่องการเมืองเราเนี่ย ไม่น่าจะแย่อย่างที่คิดนะครับอันที่สองก็คือเรื่องของในตัว คุณพาเวลที่พูดเนี่ยผมว่าช่วยทำให้ flow มันไหลกลับเข้าตลาดมันเนี่ยโอกาสที่ตลาดดัชนีเนี่ยจะกลับไปเป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เนี่ยหรือว่าแตะเนี่ยก็เชื่อว่ามี นะครับเชื่อว่ามีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเบรกหนึ่งสองแปดศูนย์เหมือนเดิมฮะก็เท่ากับว่าเราจะจบขาลงของในตัวตลาดแบบสมบูรณ์แบบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จับตาดูดีๆครับกับเรื่องของการเมืองซึ่งดูเหมือนว่า มันจะเป็นปัจจัย อีกตัวหนึ่งหรือตัวสุดท้ายของ ตลาดหุ้นในในตอนนี้ด้วย เพราะหลาย ๆ เรื่องนั้นเนี่ยเคลียร์หมดแล้วนะต่างประเทศนะ นะครับเคลียร์เกือบหมดแล้วที่เป็นเรื่องถ่วงถ่วงตลาดเนี่ยนะครับเกือบหมดแล้วนะครับ ของไทยเนี่ย งบการเงินตลาดก็ส่งไปแล้วมันเหลือเรื่องแค่การเมืองนี่แหละนะครับถ้าเราผ่านได้นี่ก็ก็จะไปแต่การผ่านเรื่องการเมืองเนี่ยมันไม่ได้เป็นคำตอบของตลาดหุ้นที่บอกว่าเราจะไป หนึ่งพันสี่ร้อย จุด เพราะว่าผ่านเรื่องการเมืองหมายความว่านายกก็สมมุติว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะสมมุตินะครับ นายกจะมีโอกาสได้แก้ตัวอีกครั้งหนึ่งในการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ สำคัญนะครับเขากลับมาสมมติว่านายกกลับมาทำงานได้อีกครั้งหนึ่ง ต้องสอบให้ผ่าน นะครับกับเรื่องมาตรการเศรษฐกิจถ้าสอบไม่ผ่านอีกหนักหนักเหมือนเดิมฮะหนักเหมือนเดิมมันนายกก็ ก็ต้องตั้งค่าคาดหวังไว้นะครับว่าถ้าผ่านได้แล้วน่าจะทำอะไรได้ดีกว่าที่เคยเป็นมาในมุมกลยุทธ์ครับ จะล้อกับสิ่งที่ผมบอก ผมคิดว่าวันนี้เราจะกำลังจะเดินทางเข้าสู่หนึ่งสองแปดศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมกลยุทธ์ที่เราวางไว้วันนี้สำหรับนักลงทุนเองนั้นเนี่ยก็จะมองเป็นการทยอยซื้อแล้วก็ ไปรอดูวันศุกร์ว่า ศาลจะตัดสินยังไงหรือ เล่นไปสี่วัน วันพฤหัสขาย แล้วก็ไปรอดูผล นะครับหรือถ้าเกิดนายกลาออกก่อนอันนี้ก็ว่ากันไปตามน้ำกันเลยนะครับนี่คือหลักๆของกลยุทธ์ประมาณนี้นะครับเมื่อวัน วันสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับดัชนีตลาดหุ้นอยู่สองอันก็คือฟุตซี่ นะครับแล้วก็ ตัว เอ็ม เอส ซี ไอ ฟุตซี่ก็มีการประกาศนะครับมีการประกาศมาเมื่อวันศุกร์ว่ามีการปรับ มีการปรับหุ้นนะเรียกปรับชั้นกันแล้วกันเอา ซี พี Extra ออกจากตัว Large Cap ไปอยู่ Mid Cap แล้วก็สวัสด์กับบีกริมเนี่ยออกจาก Mid Cap ไปสู่ Small Cap นะครับเพราะฉะนั้นหุ้นแล้วก็ list ของหุ้นที่เราโมเดลของเรานะครับก็เหมือนเดิมฮะก็จะใช้หุ้นสี่ตัวเหมือนเดิมฮะก็คือประมาณนี้ ก็วาแพน บี เอามาเอ๊ะไม่ใช่ อ่าต้องเป็นตัวนี้นี่ตัวแพน บี ตัววากันกุลแล้วก็ตัวท็อปเนี่ยเป็นโมเดลของหุ้นที่เราคิดมาตอนนี้แล้วก็ เนื่องจากว่าเรามองตลาดหุ้นขึ้น บนสมมติฐานที่ผมบอกเฟดกับการเมือง อ่าวันนี้เนี่ยเราก็เลยมีการเอาหุ้นเข้ามาในพอร์ตครับก็คือ เอส ซี บี การบินไทยแล้วก็เดลต้า เอส ซี บี แม้ว่าคุณพาวเวลจะพูด อะไรแบบนั้นเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราดูจากเงินปันผล ปีละสิบบาทผมว่าราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยยิวก็ แปดเปอร์เซ็นต์ กว่า นะครับแล้วผมไม่คิดว่าการการที่จะมีการลดดอกเบี้ยเนี่ยมันจะทำให้กลุ่มแบงก์เนี่ยมันเสียความน่าสนใจอย่างสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นผมมองว่าลงมาก็เป็นจังหวะรับครับการบินไทยเรามองว่าการบินไทยจริงตอนนี้มีลุ้นอย่างหนึ่งก็คือการบินไทยอ่ะอาจจะมีการลุ้นเข้าเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อย ในรอบถัดไป ไม่ต้องรอถึงกลางปีหน้านะครับ อาจจะเข้าถัดไปรอบถัดไปเลย อันนี้ก็เป็นจุดลุ้นจุดหนึ่ง อันนี้บอกก่อนว่าเราไม่ได้ทำบทวิเคราะห์พื้นฐานนะครับ แต่ว่าในมุมในมุมของราคาหุ้นเนี่ย ตอนนี้เรามองในเชิงของ strategy ก็คือเป็น trading มากกว่านะครับ เราเห็นว่ามันมีลงมาแล้วมีแรงซื้อกลับ เราคิดว่าก็ใครชอบ trading แล้วก็มีจุด cut loss อะไรพวกนี้ก็การบินไทยก็พอเล่นได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ อ่าเป็นเดลต้าครับเพราะลักษณะเดียวกันคือเรามองว่าหุ้นตลาดหุ้นเนี่ยจะขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงต้องเลือกหุ้นที่มีน้ำหนักสูงสุดของตลาดไปด้วยนะครับ นี่คือเหตุผลครับว่า สัปดาห์นี้เราเติมหุ้นเข้าไปถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะเราเราบนสมมติฐานที่ว่าเรามองหุ้นขึ้นอยู่นะครับ แต่ก็ตาม เราก็จะมีการ revise ทุกวันนะครับ ดูว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยเรื่องตลาดหุ้นเนี่ยมันจะเป็นอย่างที่คิดหรือเปล่า นะครับ นี่คือมุมมองของเราครับของวันนี้ครับ
ค่ะ ก็ อืม ลุ้นไปที่ พันสองร้อยแปดสิบ เบรกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เออ
โอเคโทษทีผมเปิดเสียงนะ
ใช่ใช่
เมื่อกี้ลืมดูลืมดูว่าเสียงเบา
วัน วันนี้วันที่ ยี่สิบห้ายี่สิบหก
ยี่สิบห้าครับยี่สิบหกมี เอ็ม เอส ซี ไอ Rebalance พรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เป็น net sell อยู่นะ
อืม
เห็นบอกว่าสองร้อยล้านเหรียญ ฟุตซี่ rebalance สิบเก้ากันยายนครับ เดือนหน้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวมี Thailand Focus อีกนะครับ Thailand Focus เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดถึงเพราะว่า
ใช่
ผมผมมองว่าปัจจุบันเนี้ย Thailand Focus มันไม่ได้มีเสน่ห์หรือมีแรงดึงดูดอะไรมากขนาดนั้น อย่างหนึ่งก็เป็นเพราะว่าแบบ ปัจจุบันเนี่ย information ที่บริษัทในตลาดหุ้นน่ะให้กับนักลงทุนน่ะมันก็ให้แบบจะเรียกว่าทั่วถึงก็ว่าได้ อีกอันหนึ่งก็คือว่าวันนี้น้ำหนักของหุ้นไทยที่มีอยู่ในใน list ของหุ้นฝรั่งเนี่ยที่ฝรั่งเขาเล่นเนี่ยมันจำนวนน้อยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมีผลไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ตามสถิตินะครับก็หลัง เอ็ม เอส หลัง Thailand Focus หุ้นมักจะขึ้น จริงๆมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมมันจะมีเกิดอีเวนต์ขึ้นทุกๆปีเหมือนกัน คืออ่า Thailand Focus กับอ่าตัว ตัวอะไรนะที่ที่พูดไปแออะไรนะ แต่ที่คุณพาวเวลพูดไปเมื่อเมื่อวันศุกร์นี่แหละ มันเกิดมันเป็นอีเวนต์สองอันพร้อมกัน ก็คือประชุมเฟดนั่นแหละนะครับเหมือนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ ที่สถิติอ่ะมันก็มักจะทำให้หุ้นขึ้นหลังจากนั้น นะครับ ไม่รู้ขึ้นเพราะอะไรด้วยนะ แต่มันจะมักจะเกิดอย่างนั้น แล้วก็ เดือนสิงหาคมผมจะพูดที่อะไรครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะกับการเมืองไทย เป็นอะไรก็ไม่รู้ เดือนสิงหาคมอ่ะชอบมีการเปลี่ยนแปลง จำได้ไหมครับว่า ผมจำได้เลยติด น่าจะจำวันไม่ผิดด้วยไม่จำวันอ่ะไม่แน่ตอนตอนที่คุณปูอ่ะ ไปเนี่ยก็ไปเดือนสิงหาคม อาทิตย์ปีก่อนคุณเศรษฐาไม่อยู่ก็สิงหาคม ปีนี้ตัดสินคดีนายกก็สิงหาคม แล้วสิงหาคมมันชอบเป็นจุดเปลี่ยนการเมือง เพราะฉะนั้นนี่จับตาดีครับ นั่นคือสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นมาหลายครั้ง ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันต้องเป็นสิงหาคมนะ แต่สิงหาคมมันมีมักจะเป็นจุดเปลี่ยนทางด้านการเมือง แล้วก็มันจะทำให้กันยายนหุ้นขึ้นนะครับ นี่คือมองเรานะครับ
<chuckles> โอเคอะ
เป็นการสังเกตเป็นการสังเกต
ก็ เอ่อการเมืองนะเขาเรียกดวงดาวโคจรมาเจออะไรเงี้ยนะอ่ะก็ว่ากันเอ่อตอนนี้ฟุตซี่ก็ไปนะฮะตัว
ครับ
เอ็ม เอส ซี ไอ ก็ไปนะฮะมีบางตัวอย่างเช่น Home Pro ค่ะพี่อู๊ดเอ่อ เอ็ม เอส ซี ไอ ก็โดนด้วยใช่ไหมฮะลดน้ำหนัก Home Pro
โฮมโปรเป็น เอ็มเอสซี
ลงเป็น small
เป็น เอ็ม เอส ซีไอ
เอ่อ small cap
ใช่ ใช่ใช่ใช่ เอ็ม เอส ซี ไอ เดี๋ยวผมไม่ดูหน้าจอนะนิดนึง
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
จริงๆดาวน์โหลดพวกนี้จากเว็บไซต์เราได้นะ
อืมค่ะ
ดูเป็นสบายๆอ่ะนี่ฮะ เอ็ม เอส ซี ไอ ฮะมีเอา Home Pro ออกออกจากออกจาก
โอ อาร์
Standard นะครับ โอ อาร์ กับ Home Pro ออก Standard Index แต่ Home Pro เนี่ยย้ายไปอยู่ Small Cap นะครับ แต่ว่า โอ อาร์ เนี่ยออกแล้วเนี่ยไปอยู่ที่อื่นเลยนะครับ ไปอยู่นอกโลกเลยฮะ ไปอยู่ตรงอ่าวไทยเลยฮะตรงนี้ โอ อาร์
ไม่มีไม่มีที่อยู่
ไม่มีที่อยู่นะฮะอันนี้ไม่มี
แต่ Home Pro มาอยู่ที่เอ่อ small
อยู่ Small Cap
index
นะครับแต่แต่ว่า เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ยผมจะพูดอย่างนี้ว่าหลักดัชนีหลักมันจะใช้แค่ Standard Index อย่างเดียวฮะมีอยู่ ยี่สิบ กว่าตัว เท่านั้นนะปกติ Small Cap เนี่ยไม่มีผลอะไรเลยกับกับในตัวตัวตลาด
อืม
ไม่มีผลกับหุ้นด้วย ไม่มีผลน้อยมากฮะแต่ว่ามีผลคือ Standard Index ครับ
อืมค่ะลองดูนักลงทุนอ่ะแล้วรอบนี้ถ้าหุ้นจะไปพันสามมันต้องกลุ่มไหนขึ้นเนี่ยหรือกลุ่มหมดทุกตัวเลยอ่ะพี่
กลุ่มที่ขึ้นนะเอ่อเนี่ยเป็นคำคำตอบที่ผมได้ยินตั้งแต่ตั้งแต่เช้าว่าจะถามคำว่ากลุ่มถูกไหมฮะ
คำถามนะ <chuckles>
จะถามคำว่ากลุ่ม
ใช่ใช่ใช่
แต่ผมจะบอกว่าการเดี๋ยวก่อนนะผมกำลังจะดูว่าการการการกลับมารอบนี้ของของในตัวตัวตัวหุ้นเนี่ยมันจะไม่ได้กลับมาลักษณะของกลุ่ม เพราะอะไรไหมครับ เพราะว่าวันนี้กลุ่มของตลาดอ่ะมันมันไม่ได้มีกลุ่มมันมันจะมันจะไม่ได้มีมันเหมือนกับมันไม่ได้อยู่แบบประเภทไปเพราะกลุ่มเรื่องแบบนี้ อย่างเช่นปิโตรเคมีที่เขายกกลุ่มเขายกเพราะว่าเรื่องของสเปรดเรื่องของราคาน้ำมันที่ลงกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับพวกดอกเบี้ยลง อย่างเช่นสวัสดิ์วันนี้ที่ขึ้นแบงค์ที่ลงก็เกี่ยวกับดอกเบี้ยลงเพราะเนี่ยอื่นๆเนี่ยตัวอื่นมันก็จะไปของตัวแปรของเขาเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเรามองว่าดัชนีจะขึ้นไปหนึ่งสองแปดศูนย์กับหนึ่งพันสามร้อยเนี่ยผมขออนุญาตใช้คำว่ามันจะเป็นตัวหลักของกลุ่มอ่ะถ้าดูบนหน้าจอเนี่ยยังอยู่ใช่ไหมถ้าดูบนหน้าจอเนี่ยถ้าเป็นตัวหลักของกลุ่มโรงไฟฟ้าฮะมันก็จะนำมาด้วย Gulf Energy จะแทบจะแทบจะหลับตาจิ้มกันเลย ผมจะมีกราฟเดลต้าแอดวานซ์เนี่ยตัวหลักๆ เอ โอ ที เห็นไหม ซี พี โอ เนี่ยหลักๆของกลุ่มเลย ซี อาร์ ซี เนี่ยหลักๆของ เอส ซี ซี เนี่ยที่พวกนี้พอผมกลับมาดูได้อีกทีหนึงเห็นไหมครับว่าเนี่ยเวลาผมมองว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่อยู่เอ้ยยังอยู่เนี่ยนะครับเราขึ้นไปถึงสองแปดศูนย์ผมก็จะเขียนนะหุ้นที่จะได้ประโยชน์ Advance กับ Delta นะครับแล้วก็กลุ่มธนาคารแต่ธนาคารวันนี้เนี่ยมันไปเจอเรื่องของไอ้ประเด็นลดดอกเบี้ยมันเลยลง แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าจะไปไหนเนี่ยผมเลือกสามตัวเนี่ย เป็นตัวหลักเลยครับมันจะเป็นคือพูดได้ง่าย เวลาเราบอกเนี่ยเราไม่ต้องเลือกกลุ่ม เราเลือกแค่เซ็ตห้าสิบประมาณยี่สิบตัวแรกก็ได้หรือสิบตัวแรกจบเลยครับ เซ็ตห้าสิบ สิบตัวแรกจบเลยนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะปรากฏอยู่ใน หน้าจอด้านบนนี้ฮะสิบตัวแรกจะอยู่บนนี้แหละ นะครับ
หมายความว่าหุ้นขึ้นรอบ
เอสซีซีนี่ยาวว่างานนี้
ค่ะ ขึ้นยาวแล้วฮะ
ผมว่า เอส ซี ซี น่าจะขึ้นได้ได้ดีนะผมว่า
อืม
คือมัน
ขึ้นจาก
มันขึ้นคือคือ
จาก
เอส ซี ซี เนี่ย โอ้โหราคาไปร้อยยี่สิบกว่าบาทอ่ะ ใช่ไหมครับ
อืม
ตอนนั้นแต่ตอนนั้นเรา spread ของของปิโตรเคมีแย่ แต่พอเรามาดู spread ของวันนี้ครับ ผมขออนุญาตพาไปดู spread นะครับ อ่า spread ของปิโตรวันนี้เนี่ยบนหน้าจอบนหน้าจอ โอเค
ทำไม spread มันดีขึ้นนะฮะ
spread เนี่ยต้องบอกก่อน spread เนี่ยนะครับ มันจะมีอย่างนี้มันจะมีข้างล่าง ก็คืออันนี้ไม่ดีสามร้อยไม่ดี spread ข้างบนก็ห้าร้อยกว่า เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าสังเกตดีๆนะฮะตอนสมัยที่ เอส ซี ซี ไม่ดีเนี่ย ราคาหุ้นเนี่ย ที่ลงลงเนี่ย spread มาอยู่แนวแนวประมาณสามร้อย เอ็กซ์ เอ็กซ์ แต่วันนี้มันขึ้นมาสี่ร้อยกว่าแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สถานการณ์ของปิโตรเคมีเกือบทั้งหมดเลย อยู่ในสถานการณ์ที่ผ่านจุดต่ำสุดมาแล้ว แล้วก็ปูนซีเมนต์ไทยเองนี่แหละ แต่ปูนซีเมนต์ไทยต้องยอมรับว่าเขาโอ้โหลงแบบ ต้องใช้คำว่า ไม่ได้ เขาไม่ได้เรียกว่าเป็น historical low นะ แต่มันลงแบบประเภทมันมันก็เกินไปอ่ะ มันก็ลงเกินไปอ่ะโอ้โหร้อยยี่ห้านี่คือแบบ ทั้งที่เมื่อก่อนสถานการณ์ไม่ดีเนี่ยเขาก็แตะประมาณสองร้อยปลายๆใช่ไหมครับ แต่นี่หลุดจากสองร้อยปลายๆมาเหลือที่ร้อยยี่ห้าเนี่ย มันเกินไปมันถามว่าแล้วอย่างนี้เนี่ยตัว เอส ซี ซี มันคาดหวังราคาเท่าไหร่ ผมว่ามันสองปลายๆอ่ะ นะครับ ประมาณมันต้องกลับไปให้ได้อ่ะสองปลายๆเนี่ย
อืม
นะครับ ก็แต่คราวนี้ต้องมอนิเตอร์ตัวงบเข้าไปด้วยนะ นะครับ แต่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะมันน่าจะเป็นการ turn กลับแล้วจริงๆนะฮะตอนนี้นะครับ
อืม
นี่คือปูนครับ นี่คือปูน
ค่ะ
นะครับ
ลองดูนักทุนนะฮะหุ้น ปุก็หมายความว่ารอบนี้ก็จับตาสี่ตัวนี้เป็นแกนนำของตลาด Advanced Gulf Energy Delta เอส ซี ซี
พวกนี้แหละครับ พวกนี้แหละครับ แล้วก็อาจจะเป็นปตทด้วย
อืม
เพราะปตทเองก็แต่ปตทเนี่ยจะ room เหลือไม่เยอะ เพราะเขาก็คนก็จะบางคนก็จะมาซื้อปตทเพราะเตรียมรับ
ค่ะ
X รอบต่อไปอย่างเงี้ย นะครับ อย่างนั้นฮะ
อืม
แล้วก็การบินไทยเองก็มันก็มีผลดัชนีเหมือนกัน ก็เดี๋ยวดูฮะว่าการบินไทยจะไปยังไง ก็มีผลนะ
เขา safety
มันก็มีผล
เดือนไหนนะ
เซ็ต ห้าสิบ เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยจะประกาศเดือนเดือนกลางเดือนธันวาคมฮะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าสมมุติว่าการบินไทยเนี่ยจะเข้าจริงเนี่ยคนนักวิเคราะห์เนี่ยจะเริ่มแนะนำให้เล่นเนี่ยช่วงช่วงก่อนหน้าสักประมาณสองเดือน นะครับนะครับก็จะเริ่มเล่นเพราะว่าตอนนี้มันมีความสงสัยว่าการบินไทยเนี่ยเนื่องจากเขา เอส พี ไปนานเนี่ยเขาอ่ะจะเข้าทันหรือเปล่าบางคนก็ไปคิดว่าจะไปเข้าเดือนปีหน้าไงกลางปีหน้าถ้าเกิดเข้ากลางปีหน้าก็ยังไม่ต้องเล่นหรอกแต่ผมคิดว่าเข้าเข้าปีนี้เลยฮะ ประกาศปีนี้เลยฮะเข้าเข้าหนึ่งพฤศจิกายนหนึ่งมกราคมเลย เข้าสองสองมกราคมเลยจะเข้าไปนี้
อ่าได้ค่ะนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะอ่ะแล้วก็จุดเปลี่ยนการเมืองไทยก็มักจะเกิดเดือนสิงหาคมเนาะอืม
ใช่ครับ
นะแล้วก็หุ้นกลุ่มไหนจะขึ้นก็เป็นแยก segment เป็นแกนนำเลย
ใช่ครับ
ตัวใหญ่ยักษ์ Advance Gulf Delta เอ ซี โอ้ แล้วแล้วแล้วแบงค์แบงค์แบงค์ไม่มีเลยคะรอบนี้แบงค์มี
สามตัวเนี้ย แบงค์แบงค์มีแบงค์แต่แบงค์วันนี้เราเห็นเนี่ยมันเป็นเพราะว่ามันไปเกาะกับไอ้เรื่องของ ดอกเบี้ยลงไง
ดอกเบี้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้แบงค์เนี่ยการแสดงการแสดงพลังของแบงค์ในการขึ้นรอบนี้มันจะไม่เยอะมากแล้วแล้วแต่ละตัวของแบงค์อ่ะมันก็ขึ้นมาเกือบจะ ceiling แล้วอ่ะหมายถึงว่าขึ้นมาเกือบจะชนเพดานของเขาแล้วเนี่ยแต่ผมคิดว่าสุดท้ายนะ
อืม
ถ้าดัชนีไปจากหนึ่งสองแปดศูนย์ไอ้หนึ่งสองหกกว่าเนี่ยไปหนึ่งสองแปดศูนย์เนี่ยแบงก์อาจจะยังไม่มีอิทธิพลเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเลยจากหนึ่งสองแปดศูนย์ขึ้นไปแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าแบงก์จะมาแล้ว
ค่ะ
นึกออกไหมครับทำไมทำไมเอ๊ะทำไมจุดนี้เนี่ยแบงก์ไม่มาเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมมองว่าตอนนี้เนี่ยคนยังอาจจะเอ๊ะไม่แน่ใจตลาดยังไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้น คนไม่แน่ใจพอคนไม่แน่ใจเนี่ยแบงก์มันมีความแพงอยู่ในตัวคนจะไม่กล้าแต่เมื่อไหร่ก็ตามคนเริ่มแน่ใจว่าตลาดไปหนึ่งสองแปดศูนย์หรือหรือ หนึ่งพันสามร้อย แน่ๆแล้วเนี่ย คนจะเริ่มกล้าแล้วเพราะว่าแบงก์เนี่ย valuation มันจะเริ่มดูถูกแล้วนะครับมันผมว่าแบงก์เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ follow ตามเมื่อคนเชื่อมั่นในตลาดจริงๆนั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามจากวันนี้จากวันนี้เลยนะเมื่อไหร่ก็ตามที่จากวันนี้เลย วันไหนที่คุณเห็นกลุ่มแบงก์ขึ้นแรงๆเนี่ยแสดงว่าความเชื่อมั่นของคนมันกลับแล้ว คนถึงกล้าไปลุยซื้อแบงก์อีกรอบหนึ่งทั้งที่จริงๆอย่างเช่น เอส ซี บี โอ้โหหนึ่งร้อยสามสิบนี่เหนียวแล้วเหนียวอีกแต่ถ้าเกิดคนกล้าซื้อ เอส ซี บี ที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสามสิบสองแสดงว่า คนคนส่วนใหญ่มองตลาดไปเขาเลยซื้อแบงก์ที่แพงยอมซื้อแบงก์ที่แพงขึ้น นี่คือ indicator ดู
คนที่ซื้อแบงค์ คนที่ซื้อแบงก์ก็คือต่างชาติเป็นหลักใช่
ครับ อ่าใช่ครับแบงก์แบงก์ต่างชาติเดี๋ยวผมจะให้ดูอ่าเดี๋ยวให้ดูฮะว่าคำ
คือคือต่างชาติจะซื้อแบงก์เป็นหลักใช่ไหมฮะ
อ่าอ่าเดี๋ยวให้ดูตรงนี้เลย นะครับ จะได้เห็นบางทีเวลาพูดเดี๋ยวพูดแล้วเดี๋ยวจะจะไม่ในเชิงตัวเลขจะไม่เห็น
เอ่อเวลาหมดพี่ พี่
อันนี้ฮะ
พี่พี่อุ๊ดเวลาหมดเดี๋ยวขออนุญาต
โอเคได้จะไปดู
เอาประเด็นนี้ไปต่อช่วงหน้าประเด็นเรื่องแบงค์นะเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นบนโลกใบนี้กระแสเงินโลกเท่าที่ได้ยินมานะฮะ
ได้ ครับ
กระแสเงินโลกเองเข้าแบงค์ในยุโรปเข้าแบงค์ในเอเชียและเข้าแบงค์ในอเมริกามันเกิดอะไรขึ้นหรือยังไงอะแล้วก็แบงค์ประเทศไทยเองจริงๆแล้วจำนวนหุ้นสภาพคล่องหรืออะไรของประเทศไทยในตอนนี้ที่แบงค์จะมี flow จากต่างชาติทำไมต้องมาเก็บแบงค์อ่ะอันนี้เป็นเป็น
ครับ
story เดี๋ยวเดี๋ยวฝากพี่อุ๊ดแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวเจอกับพี่อุ๊ดในช่วงหน้าสำหรับช่วงนี้ขอบคุณมากเลยนะคะพี่อุ๊ดขอบคุณค่ะ
ครับโอเคครับได้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะกระแสที่กำลังเกิดขึ้นนักลงทุนต้องแปลกใจทำไมดอกเบี้ยลงหุ้นแบงก์กลับน่าสนใจมันเกิดอะไรขึ้น